สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอล FIFA CLUB WORLD Cup นะครับกลุ่ม H นัดที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดนะครับพบกับปาชูก้านะครับจะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนตีสองนะครับหรือว่าตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูมาด้วยนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนาม Bank of America Stadium เมืองชาร์ลอตต์รัฐนอร์ทแคโรไลนาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ความพร้อมของทางฝั่งเรอัลมาดริดกันก่อนก็แล้วกัน เรอัลมาดริดนะครับประเดิมสนามนัดแรกนะครับไม่สวยเท่าไหร่นะครับเสมอกับอัลฮิลาลไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับและเป็นการคุมทีมของซาบี้ อลองโซเป็นนัดแรกนะกุนซือวัย สิบสาม ปีนะครับเริ่มต้นอาชีพกุนซือนะครับกับทางเลไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดซึ่งเดิมเนี่ยนะครับอลองโซเนี่ยเคยเป็นโค้ชนะครับเยาวชนของทีมเรอัลมาดริดอยู่แล้วด้วยนะครับนักเตะใหม่ที่ได้มานะครับและลงเล่นในรายการนี้เลยก็ได้แก่ดีนฮุยเซนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับและฟรังโกมัสตันตูโอโนนะครับซึ่งจะ เป็นตัวนะครับตัวเลือกนะในแผงเกมรุกและเกมรับของทางเรอัลมาดริดอยู่นะครับแม้ยังไม่เริ่มฤดูกาลใหม่นะครับแต่อลองโซ่เนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์แรกทันทีหากพาราชาชุดขาวผงาดคว้าแชมป์สโมสรโลกสมัยที่หกนะครับต่อจากที่เคยได้นะครับในปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบสอง นะครับโอ้ทำไมได้ถี่จังนะครับเรอัลมาดริดเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งของกลุ่ม H นะครับหลังจากเปิดสนามพบกับอาฮิเรานะครับก็ยังถือเป็นตัวเต็งที่จะเข้ารอบอยู่นะเพราะว่ามีเกมที่ต้องเจอกับปาชูก้าจากเม็กซิโกและเรดบูลซาบวกจากออสเตรียด้วยนะครับแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับนัดแรกทำได้แค่เสมอกับอัลฮิเรานะครับทีมแชมป์นะครับจากทางซาอุดิโปรลีกนะครับที่เปลี่ยนไปด้วยพลังและสปิริตในการเล่นฟุตบอลสโมสรโลกครั้งนี้ด้วยนะครับ ทีมเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับแสดงฟอร์มที่รู้สึกว่าเข้าเข้าตาอยู่นะแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าอาจจะส่วนหนึ่งอากาศร้อนจัดที่สนามฮาร์ดสเตเดียมในไมอามี่ด้วยนะครับซึ่งนักเตะเรอัลมาดริดส่วนใหญ่จะไม่ชินกับอากาศแบบนี้ไม่เหมือนกับอัลฮิลาลนะครับที่เล่นในซาอุดิโปรลีกเนี่ยนะครับอากาศประมาณนี้อยู่แล้วนะครับในช่วงการซ้อมนะครับนัดแรกเนี่ยคิลิยันเอ็มบัปเป้เป็นไข้พอดีเลยลงเล่นไม่ได้นะครับต้องใช้กอนซาโลกาเซียลงเล่นแทนแล้วก็เป็นคนทำประตูให้มาดริดขึ้นนำตั้งแต่นาทีสามสิบสี่นะครับจังหวะเข้าทำสวยจากริมเส้นฝั่งขวาจบด้วยการยิงอย่างเยือกเย็นนะครับอย่างไรก็ตามรูเบนเนเวสมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสของอัลฮิลาลตีเสมอจากจุดโทษก่อนหมดครึ่งแรกนะครับหลังจากที่ยิงหลอกทิโบกุตัวไปคนละทางนะครับโดยลูกทีมของซิโมเน่ อิซากิแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในเกมรับและกล้าในการเปิดเกมรุกที่สามารถทำให้คู่แข่งระดับโลกต้องสะเทือนด้วยนะครับเรอัลมาดริดนะครับได้จุดโทษช่วงท้ายเกมหลังโมฮัมเหม็ดอัลกาตานีนะครับถูกจับฟาวล์จาก วี อาร์ นะครับหลังจากที่แขนของเขาเนี่ยไปโดนหน้าของฟรานกาเซียแต่บูโบโน่นะครับผู้ถูกทางป้องกันไว้ได้ทำให้เรอัลมาดริดนะครับของซาบิลองโซเนี่ยช่วยชัยชนะในเกมประเดิมคุมสนามนะครับได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเองนะครับหลังจบเกม อลองโซนะครับก็กล่าวว่าพอใจกับผลงานของเทรนต์แล้วก็ดีนฮูเซนสองนักเตะหน้าใหม่นะครับอลองโซเนี่ยตัดสินใจใช้ใช้ทั้งสองคนลงเล่นเป็นตัวจริงทันทีนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันอยู่คือในส่วนของตัวรับฝั่งขวาเนี่ยนะครับแบ็คขวา เรอัลมาดริดขาดแคลนอยู่นะครับก็ต้องใช้ไปเลยส่วนเฮาเซนนะครับได้เล่นอยู่นะครับจนจบเกมเลยทีเดียวนะครับต้องขอแสดงความยินดีต่อทั้งคู่ต่อการประเดิมสนามของพวกเขาผมพอใจกับผลการแข่งขันนะนี่เป็นวันที่พิเศษสำหรับทั้งสองคนนะครับพวกเขาจะเป็นคนที่สำคัญมากๆสำหรับเราในตลอดช่วงเวลาที่ผมคุมทีมส่วนเทรนต์นะครับก็ให้สัมภาษณ์นะกับสื่อว่าวันนี้เป็นวันที่น่าทึ่งมากๆกับการได้ประเดิมสนามให้เรอัลมาดริดนักเตะทัพทุกคนใฝ่ฝันถึงโอกาสแบบนี้แหม แหมก็นะใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลฟังสัมภาษณ์อาจจะแบบนี่นะครับ ครึ่งหลังเราครองบอลได้ดีขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่เราขาดไปในครึ่งแรกในอากาศแบบนี้การครองบอลคือสิ่งสำคัญเราเข้าใกล้กรอบเขตโทษหลายครั้งแต่วันนี้ไม่ใช่วันของเราไม่มีใครต้องโทษอะไรเราจะเอาสิ่งดีๆไปต่อยอดในเกมหน้าแน่นอนนะครับเมื่อถูกนักข่าวถามว่าเรียนภาษาสเปนนานแค่ไหนเทรนต์ตอบว่าไม่กี่เดือนครับเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำเพื่อแสดงให้เห็นว่าผมกำลังอยากเข้ากับวัฒนธรรมและปรับตัวให้ดีที่สุดนะครับแหมก็อ่ะนะครับเต็มที่เลยนะครับเทรนต์ นักเตะที่เป็นการบาดเจ็บของเรอัลมาดริดก็จะมีดานี่กาบาคานะครับเอเดมิเตาเดวิดอาราบ้านะครับเอดูอาโดกามาวินกาฟรองเมนดี้นะครับก็เป็นผู้เล่นในส่วนเกมรับเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่สามารถจะลงทันในเกมนี้ได้ด้วยนะครับส่วนอันโตนิโอโรดิเกอร์ต้องลุ้นความฟิตหลังผ่าตัดหมอนรองเข่าเมื่อเดือนเมษายนนะครับเอนดริกกองหน้าดาวรุ่งชาวบราซิลจะไม่ได้ลงเล่นรายการนี้จากการบาดเจ็บนะครับแล้วก็เคเบเป้ยังเป็นไข้อยู่นะครับ เราไปดูความพร้อมของทางฝั่งพาชูก้านะครับพาชูก้าเนี่ยหวังสร้างเซอร์ไพรส์กลางศึกสโมสรโลกนะครับแม้ผลงานในลีกเม็กซิโกเนี่ยจะไม่สม่ำเสมอนะครับไคเม่โลซาโนผู้จัดการทีมนะครับนำพาชูก้าผ่านฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ในลีกสูงสุดเม็กซิโกด้วยผลงานแบบผสมปนเปกันเหลือเกินนะครับบ่งชี้ถึงความไม่แน่นอนของทีมในช่วงที่ผ่านมานะครับจบอันดับที่ สิบหก ในทัวร์นาเมนต์อัปเปอร์ทูราและแม้จะดีขึ้นในช่วงคอสซูล่านะครับก็คือเป็นในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับยังหลุดไปแค่รอบเพย์อินนะครับในการเตรียมทีมก่อนลงแข่งขันฟุตบอลสโมสรโลกในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับพาชูก้าชนะอัลอาลีสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียในเกมอุ่นเครื่องเมื่อ แปด มิถุนายนนะครับแม้จะต้องอาศัยการโดนจุดโทษหลังเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ในช่วงเวลา เก้าสิบ นาที อย่างไรก็ตามนั่นเป็นเพียงชนะที่สองจาก หก เกมหลังสุดของพวกเขานับตั้งแต่เดือนเมษายนเลยทีเดียวนะครับตัวอีกสี่นัดที่เหลือคือเสมอสองและแพ้สองนะครับซึ่งกล่าวได้ว่าพาชูก้ายังขาดความแน่นอนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับนัดแรกเมื่อคืนวันพุธนะครับปราชัยให้กับเรดบูลซัลซ์บวร์กไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับในเกมเปิดสนามกลุ่ม H ที่สนาม ที เค แอล Stadium นะครับที่เมืองซินซินเนติเกมนี้มีผู้ชมในสนามเพียง ห้าพันสองร้อยแปดสิบสอง คนซึ่งน้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับเกมวันอาทิตย์ระหว่างบาเยิร์นกับโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับที่มีผู้ชมถึง สองหมื่นหนึ่งพันห้า สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนนะครับ ปาชูก้าเนี่ยสู้กับทีมจากออสเตรียได้อย่างไม่เป็นรองตั้งแต่ต้นจนจบเกมนะครับ จังหวะสำคัญนาทีที่ สามสิบ โซโลมอนลอนดอนนะครับโหม่งเต็มศีรษะส่งบอลพุ่งชนเสาก่อนที่ผู้รักษาประตูวัย สิบแปด ปีของซาบวกคริสเตียนซาวิเชสกี้จะพุ่งปัดไว้ได้อย่างเหลือเชื่อนะครับ นั่นกลายเป็นโอกาสทองที่หลุดมือนะครับ เพราะนาทีที่ สิบสอง ออสการ์กูนะครับก็ซัดไกลนอกกรอบเขตโทษนะครับซาบวกขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังปาชูก้านะครับลุกหนักและลอนดอนก็มีโอกาสทองอีกครั้งนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับหลุดเดียวแต่ยิงไม่ผ่านมือซาวิสฟิกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นไม่นานเกมต้องหยุดลงนาทีที่ ห้าสิบห้า นะครับนักเตะต้องกลับห้องอย่างตัวคนดูนะครับต้องอยู่ในที่ร่มเนื่องจากสภาพอากาศเลวร้ายมีฟ้าผ่าบริเวณสนามด้วยนะครับรอจนพายุผ่านไปกลับมาแข่งได้อีกครั้งและผ่านไปนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเมื่อกลับมาเริ่มเกมได้ หนึ่ง นาทีปาชูก้าไล่ตีเสมอในที่ ห้าสิบหก ฟรีคิกของไรอันกอนซาเลสนะครับ เอ่อแล้วก็เป็นทางซาบวกนะครับมายิงจากคาริมโอนิชิโวนะครับโหม่งเต็มหัวซาบวกขึ้นนำ สองหนึ่ง และจบที่สกอร์นี้นะครับหลังเกมนะครับกุนซือไคเม่โลซาโนก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าเราจะเดินหน้าทำงานหนักต่อไปและพยายามจำกัดความเสียหายให้ได้มากที่สุดนักเตะที่มีการบาดเจ็บของปาชูก้านะครับจะมีอันเดสมิโคโรตาคนเดียวเท่านั้นเองนะครับ เราไปดู head to head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในรอบชิงถ้วยอินเตอร์คอนติเนนตัลครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเรอัลมาดริดชนะไป สามศูนย์ ปาชูก้านะครับแพ้ไปแล้ว หก จาก สิบ เกมนะครับที่ลงเล่นในประวัติศาสตร์ CLUB WORLD CUP นะครับปาชูก้าไม่ชนะในทุกรายการมาแล้ว สอง นัดที่ต่อกันนะครับสี่นัดหลังสุดเรอัลมาดริดชนะได้ถึง สาม นัดด้วยกันนะครับเรอัลมาดริดไม่แพ้ใครในสี่นัดหลังสุดเรอัลมาดริดยิงได้อย่างน้อยหนึ่งประตูใน สิบเอ็ด นัดหลังสุดก่อนหน้านี้ใน เจ็ด นัดนะครับที่ทีมจากลาตินอเมริกาลงเล่นใน CLUB WORLD CUP ไม่มีทีมไหนแพ้จนกระทั่งปาชูก้ากลายเป็นทีมแรกที่แพ้เป็นทีมแรกนะครับทั้งสองทีมไม่ชนะในเกมล่าสุดทั้งคู่นะครับเรอัลมาดริดมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูอยู่ที่ สองจุดห้าแปด ประตูต่อนัดปาชูก้ามีค่าเฉลี่ยการยิงประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองทั้งสองทีมเกมนี้นะครับเรอัลมาดริดก็ให้เป็นวินิซิอุสจูเนียร์ปีกซ้ายและกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีทีมชาติบราซิลนะครับแอสซิสต์ให้ทีมมากที่สุดในฤดูกาลนี้ลงเล่น ห้าสิบสาม นัดทุกรายการยิง ยี่สิบเอ็ด จ่ายอีก สิบแปด นะครับเคยเจอกับปาชูก้ามาแล้ว หนึ่ง ครั้งยิง หนึ่ง จ่าย หนึ่ง นะครับ ในส่วนของปาชูก้านะครับก็เป็นนักเตะตัวเก่านะครับถ้าเกิดจำได้นะชื่อคนนี้เลยนะครับโซโลมอนลอนดอนนะครับกองหน้าวัย สามสิบห้า ปี ทีมชาติเวเนซุเอลานะครับเป็นผู้ที่ยิงประตูให้ทีมเยอะสุดตอนนี้จากการลงเล่น สามสิบเจ็ด นัดทุกรายการยิงไป สิบหก ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ด้วยนะครับ เราไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับไปกันทางฝั่งเรอัลมาดริดก่อนนะครับด้วยการที่กองหลังเจ็บกันเยอะทำให้ซาบิอลองโซมีปัญหาในการจัดตัวนะครับการเอาชนะอัลฮิลาลไม่ได้ในนัดแรกทำให้นัดนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามเมื่อเทียบมาตรฐานโดยรวมแล้วนะครับภาพรวมเนี่ยมาดริดยังแข็งแกร่งพอสมควรนะครับขอแค่เล่นในช่วงเวลาที่ไม่ร้อนนะครับแต่มันก็พูดยากเนาะอเมริกาช่วงนี้เป็นหน้าร้อนด้วยนะครับโดยจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับติโบกูตัวกองหลังสี่คนนะครับแบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเซนทรัลสองคนนะครับใช้ดีนฮูเซนยืนคู่กับราอูอาเซนซิโอทางซ้ายเป็นฟรานกาเซียนะครับ กลางสามคนโอเลเลียงชูอาเมนี่นะครับลูก้าโมดรินะครับที่จะเล่นทัวร์นาเมนต์นี้ให้กับเรอัลมาดริดเป็นรายการสุดท้ายด้วยนะครับแล้วก็มีอีกคนนึงคือชูดเบลลิงแฮมนะครับข้างหน้าสามคนนะครับทางขวาใช้โรดิโก้ที่ยังอยู่กับทีมต่อนะครับไม่ย้ายไปไหนหน้าตัวเป้านะครับเป็นกอนซาโลกาเซียทางซ้ายเป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับในตอนแรกเนี่ยเรอัลมาดริดมีปัญหานะครับเกมรับนะทางฝั่งขวาเนี่ยค่อนข้างรั่วนะครับก็รู้ๆกันอยู่นะว่าใครยืนนะครับคือหลุดกระชากโดนกระชากกระจายอ่ะนะครับแล้วก็ไม่มีตัวซ้อนด้วยคือปกติเนี่ยที่เรอัลมาดริดเนี่ยเทรนต์เล่นอ่าที่ลิเวอร์พูลนะครับเทรนต์นะครับจะเป็นจะมีคนเป็นตัวซ้อนให้นะพอเรอัลมาดริดไม่มีไงแล้วลงนัดแรกด้วยนะครับวันนี้จะมาดูว่าจะไปต่อยังไงจะไหวไหมนะครับ ปาชูก้านะครับพวกเขาเนี่ยมีเกมรุกที่รวดเร็วและดุดันมักจะเล่นด้วยความตั้งใจที่อยากจะทำประตูนะครับแล้วก็เล่นบอลเอ่อเรียกว่านะครับจ่ายกันตรงๆนี่แหละนะครับโดยส่งบอลไปให้กองหน้าหรือปีกเพื่อโจมตีทันทีไม่ได้เน้นครองบอลมากนักนะครับปาชูก้าเสริมทัพอย่างหนักเพื่อทำผลงานในการนี้ให้ดีในที่สุดนะครับ ในนัดนี้เนี่ยถ้าเก็บแต้มไม่ได้พวกเขาจะอยู่ในจุดที่เกือบตกรอบเรียบร้อยนะแล้วด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามีแค่หนึ่งแต้มเนี่ย นะครับน่าจะโอ้โหวัดยากนะครับวัดยาก จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งคาร์ลอสโมเรโนกองหลังสี่คนแบ็คขวาหลุยส์โรดริเกสเซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนคอเก้แบลังกากับเอดูโดบาเออร์มันนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นอลอนโซอาเชเวสนะครับกลางสามคนนะครับเอลิอัสมอนเตียกับเปโดเปดราซานะครับช่วยกันในเกมรับมีอารันบอบิสติสตานะครับเป็นตัวทำเกมข้างหน้าสามคนนะครับปีกขวาเป็นเอ็กซี่มิงเกวสหน้าเป้าโชมอนลอนดอนทางซ้ายเป็นอุสมาอีริซี่นะครับ ทัศนะนัดนี้นะครับเรอัลมาดริดเนี่ยต้องชนะเกมนี้ให้ได้นะครับถ้าทำไม่ได้เนี่ยน่าจะแย่แล้วแหละนะครับส่วนปาชูก้าไม่ได้จะเสียครับอันนี้เล่นเต็มที่เพื่อสามคะแนนนะครับ และนี่ขออนุญาตให้ผลนะครับเรอัลมาดริดจะชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
เสียงเชียร์จากแอนฟิลด์บินลัดฟ้ามา ปรีสลิสันครั้งนี้ที่โยโกฮามา ลิเวอร์พูลปะทะมารินอสกระทบไล่สตาร์ฟ้าระดับแชมเปี้ยนไปดูบอลกับเราทริปนี้สุดพิเศษตะโกนเชียร์ในสนามแล้วไปกินขาปูยักษ์ชมฟูจิซังเดินชิมที่ชินจู เที่ยวฟินบอลมันครบทุกความรู้สึกสะดวกสบายที่ งานมืออาชีพ ดูแลทุกทริปให้คุณได้ประทับใจ ไม่ต้องกังวล แค่เตรียมหัวใจ
พันนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะครับที่ต้องการตั๋วฟุตบอลต่างประเทศนะครับสามารถติดต่อเพจไปดูบอลได้เลยนะครับเราเป็น partner กับเอเจนซี่ที่อยู่ทางฝั่งยุโรปนะครับนอกจากนั้นถ้าต้องการให้จัดทริปจัดทัวร์ไปดูบอลแบบ private นะครับหรือว่าต้องการไปดูบอลที่ประเทศอังกฤษนะครับเราก็จะมีบริการจัดทัวร์ให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลนะครับหรือว่าเป็นนิวคาสเซิลสเปอร์แบบนี้ได้หมดเลยนะครับเนื่องจากเราเนี่ยประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมมาเราเองมากถึง หนึ่งร้อย แมตช์นะครับเรียกได้ว่าไปกันมาทั่วแล้วทั่วโลกนะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับ ไลน์ at gotostadiums นะครับผมแอดมินเฟรนนะครับแล้วก็ทางแอดมินกอฟนะครับจะดูแลทุกท่านอย่างดีแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้มีคนโดนทัวร์ดูบอลเทกันเยอะมาก ผมมาเล่าให้ฟังจะได้ไม่พลาดกันนะครับ มีน้องคนนึงจองทัวร์ไปดูบอลที่ฮ่องกง โอนมัดจำไปแล้วคนขายบอกว่ามีตั๋วแน่นอน แต่พอใกล้วันจริงบอกว่าไม่มี ถ้าอยากไปดูต้องจ่ายเพิ่มแพงกว่าเดิมอีก เขาเลยขอยกเลิก แต่เจ้านั้นก็ยังไม่คืนเงินให้ ผมอยู่วงการนี้มาหลายปีเห็นมาทุกรูปแบบ อยากฝากทุกคนว่าอย่าเห็นแก่ของถูกแล้วรีบโอน เช็คก่อนว่ามีใบอนุญาตมีบริษัทไหม ไม่ต้องจองกับผมก็ได้ แต่ขอแค่อย่าให้ใครมาเทฝันของเราครับ